สวัสดีค่ะ จากร้าน tjautomax หรือร้านต้นยางยนต์นะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้ว ทุกคนอาจจะใกล้เวลาไปพักทานข้าวแล้วเนาะแต่ทีมงานเรายังทำงานกันอยู่เลยนะคะ จะเป็นบางช่วงเวลาที่ยุ่งๆ บางช่วงเวลาก็ได้กินข้าวตรงเวลากัน วันนี้คุณลูกค้าขับรถ Isuzu D-Max นะคะ มาจัดเป็นล้อพร้อมยาง เนื่องจากยางเก่าเนี่ยหมดสภาพแล้วใช้มาคือเกินคุ้มค่ะ ก็เลยมาจัดเป็นล้อพร้อมยางไปด้วยแล้วเปลี่ยนแม็กไปด้วยเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น D-Max หกรู หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ขอบ สิบหก จับคู่กับยางดันลอป สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะล้อพร้อมยางทั้งชุดรวมเทิร์นจ่ายหมื่นกลางๆ แต่อยากจะบอกว่ายางใหม่ๆ ปี ยี่สิบเอ็ด เส้นนี้ดันลอป เอ ที ยี่สิบ ลูกค้าลองเช็คได้เลยนะ เส้นหนึ่งอะเบิก สามพัน กว่า สามพันแปดร้อย แน่นอนจับมาหารคูณสี่ ก็เกินราคาที่แทบจะแบบจบที่เราแล้วอะค่ะ แต่ตัวนี้คุณลูกค้าได้แม็กไปด้วย ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มนะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนเนี่ยมีแผนจะเปลี่ยนยาง แต่สนใจเปลี่ยนล้อแม็กไปด้วยลองหาข้อมูลดูดีๆนะคะ หรือดูจากรีวิวเราหรือเช็คราคาจากที่ไหนก็ได้ เรามีบริการทั้งหมดนะ บอกเลยว่าจ่ายในราคาเท่ากันกับแบรนด์สีเหลือง แต่คุณได้ล้อแม็กกลับไปด้วยนะ อันนี้ต้องพูดก่อน อ่า เรามีรับประกันเช่นกันนะคะ ล้อแม็กพร้อมยาง ล้อเปล่า ยางเปล่า คุณลูกค้าท่านไหนงบยังไม่ถึงจัดแต่ยางก่อนได้นะ แต่ถ้าจัดล้อพร้อมยางก็ได้ส่วนลดกันไป ของเก่าเทิร์นได้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ร้านเราตั้งอยู่บนถนนเทียนทะเลนะ อยู่ฝั่งซ้ายมือ เลยซอยเทียนทะเล ยี่สิบเอ็ด มา สองร้อย เมตร ร้านเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะคะ เอาง่ายๆ ถ้ารู้จักซอยเทียนทะเลเลยขนส่งมา สอง กิโลเมตร มองซ้ายมือไว้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนสะดวกเข้ามาแวะเข้ามาดูมาพูดคุยกันได้ เรายินดีให้คำปรึกษา สามารถเอาล้อมาเทียบกับตัวรถได้ด้วยนะ แต่ถ้าคุณลูกค้าไม่สะดวกเข้ามา แอดไลน์แอดเข้ามาคุยกันค่ะ เดี๋ยวส่งรูปภาพยืนยันกันว่าต้องการล้อรุ่นนี้ออฟเซ็ตได้ไหม ได้ต้องการยางสเปคนี้ได้หรือเปล่า เรายินดีให้คำปรึกษาและให้บริการทุกท่านนะคะ ยังไงวันนี้แอดมินขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะอ่าเดี๋ยวลืมแจ้งวันที่ห้าร้านเราจะหยุดเป็นกรณีพิเศษนะ ซึ่งปกติจะหยุดวันพุธ แต่เนื่องจากวันพ่อเนาะ ทางทีมงานเราก็ประชุมกันแล้วว่าจะหยุดวันที่ห้านี้ด้วย ต้องขออนุญาตแจ้งผ่านทางช่องทางนี้ด้วยอีกหนึ่งช่องทางนะ วันที่ห้าร้านหยุดค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แอดมินขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ